สวัสดีครับ เต้ยโออิชิ มาแล้วครับผม มื้อนี้กะเตี๋ยวไก่ครับพี่น้อง นี่ บุฟเฟ่ต์เลยมื้อนี้ จัดเต็มครับผม ตักแบบบ่อั้น <laughs> เสียงบ่ดีปานใดครับผม บ่ค่อยสบายเนาะมื้อนี้ มาครับผม ซดเตี๋ยวฮ้อนๆ นำกันเด้อ เวลาบ่ายๆ ครับผม ร้านเพิ่นเปิดบ่ายนะ <laughs> ก็เลยต้องกินตอนบ่าย <laughs> ครับผม กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ กดติดตามก่อนล่ะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้ว มาครับผม ซดฮ้อนๆ นะครับ อากาศเย็นๆ จักหน่อยเนาะ ช่วงนี้กะอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวเย็นอยู่นะครับ กะดูแลสุขภาพกันนำเด้อ คนที่เข้ามาเบิ่งนะ <laughs> เอาละครับผม พ้อกันใหม่เด้อ คลิปหน้าพู้นละ สิเป็นคลิปอิหยัง หรือผู้ใดมีอยากให้รีวิวเมนูใดกะคอมเมนต์ได้เด้อครับเด้อ นั่นละ ทางยูทูบ เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก ก็พากันเข้าไปเบิ่ง อยากเบิ่งอันใดก็เลือกเอาเด้อครับผม <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย